แค่เดินไม่ได้เนี่ย มันถึงกับทำอะไรไม่ได้ตลอดชีวิตเลยเหรอ ดูอย่างป้าสิ ป้าทำทุกวิถีทาง ให้มีชีวิตต่อไป ดอกกุหลาบจ้า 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 ดอกกุหลาบจ้า
ป้าครับ ผมให้ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมแค่อยากให้ป้าเฉยๆ
ให้เฉยๆ ให้เฉยๆ งั้นป้าไม่เอาหรอก เอาเงินของเองขึ้นไป
ทำไมล่ะครับป้า ป้าเป็นขอทานไม่ใช่เหรอครับ
ถึงป้าจะเป็นขอทาน แต่ป้าก็ไม่เอาเงินใครฟรีๆหรอกนะ เอาเงินเองคืนไป
ผมขอโทษนะครับป้า ผมแค่อยากช่วยป้าก็เท่านั้น
ป้ารู้ มีคนอยากช่วยป้าเยอะแยะไป แต่ป้าก็จะให้คนอื่นช่วยเนี่ย ป้าก็ต้องช่วยตัวเองก่อน แต่ยังไงก็ขอบใจเองมากนะ เองนี่ก็เป็นคนดีจริงๆเลย
เป็นคนดีแล้วมันจะมีความหมายอะไรล่ะครับ ในเมื่อเป็นคนดีแล้วมันไม่มีประโยชน์
ทำไมเองพูดแบบนั้นล่ะ
มีคนบอกผมแบบนี้ครับ โอ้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  บิวช่วยผมหน่อยผมลุกไม่ขึ้น
คุณนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลยนะฉันไม่ช่วยคุณหรอกค่ะอยากลุกเนี่ยก็ลุกเองดิ
แล้วผมจะทำได้ไงอ่ะ คุณก็รู้ว่าผมเป็นอัมพาตท่อนล่าง
แล้วใครใช้ให้คุณประสบอุบัติเหตุเองอะแค่ฉันมาบริหารงานบริษัทให้คุณอะฉันก็เหนื่อยมากพอแล้ว ฉันยังต้องมานั่งดูแลคนพิการแบบคุณอีกเหรอฮะ เงิน เอาไปซื้อข้าวกินเองด้วยล่ะ
บิวบิวโอ๊ย บิว บิวบิวอย่าทิ้งผมไปบิวบิวกลับมาช่วยผมก่อน บิวบิวอย่าทิ้งผมบิว บิวอย่าเพิ่งไป บิวมาช่วยผมก่อนบิว ขนาดบริษัทที่เป็นของผมเอง ผมยังต้องเสียไปเลยครับ เพราะผมทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ้หนุ่ม เองอย่าเพิ่งหมดหวังสิ คนที่หมดหวังได้อะก็มีแต่คนตายเท่านั้น และนี่เองก็ยังไม่ตาย เองจะสิ้นหวังไปทำไม
แล้วผมจะทำอะไรได้ล่ะครับ ตอนนี้ผมมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมเป็นแค่คนพิการคนหนึ่งก็เท่านั้น
อะไรวะ แค่เดินไม่ได้เนี่ย มันถึงกับทำอะไรไม่ได้ตลอดชีวิตเลยเหรอ ดูอย่างป้าสิ เงินทองก็ไม่มี ป้ายังไม่ยอมแพ้เลย ป้าทำทุกวิถีทาง ก็เพื่อที่จะสู้ ให้มีชีวิตต่อไป จำไว้นะ ไม่มีใครที่เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด เท่ากับตัวเราเอง อ่ะ ป้าให้เป็นที่ระลึก ส่วนเงินน่ะ ป้าไม่เอาหรอก
ขอบคุณครับป้า บิว นี่คุณทำอะไรอ่ะ
คุณก็เห็นนี่คะว่าฉันทำอะไรอะแล้วจะถามทำไมอะ
คุณนอกใจผมเหรอ
ฉันนอกใจคุณแล้วมันยังไงอะคะ
คุณไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอะฉันก็แค่หาความสุขให้ตัวเองในเมื่อคุณให้สิ่งนี้กับฉันไม่ได้อะ ฉันก็ต้องหาจากคนอื่นปะ แค่ฉันดูแลคุณดูแลบริษัทคุณน่ะมันก็บุญหัวคุณเท่าไหร่แล้วแทนที่คุณจะมาต่อว่าฉันเนี่ย หัดยอมรับชะตากรรมตัวเองดีกว่าปะ ไปกันนะคะ
บิว บิว บิวกลับมาก่อนบิว บิว โอ๊ย
อะไรวะ แค่เดินไม่ได้เนี่ย มันถึงกับทำอะไรไม่ได้ตลอดชีวิตเลยเหรอ ดูอย่างป้าสิ เงินทองก็ไม่มี ป้ายังไม่ยอมแพ้เลย ป้าทำทุกวิถีทาง ก็เพื่อที่จะสู้ ให้มีชีวิตต่อไป จำไว้นะ ไม่มีใครที่เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด เท่ากับตัวเราเอง อ่ะ ป้าให้เป็นที่ระลึก ส่วนเงินน่ะ ป้าไม่เอาหรอก
ขอบคุณครับป้า
คุณบิวคะ
อยากโดนไล่ออกหรือไงฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เรียกฉันว่าท่านประธาน
เออขอโทษค่ะ แต่ว่าตำแหน่งประธานบริษัทต้องให้ทางคณะกรรมการลงชื่อก่อนไม่ใช่เหรอคะ
แล้วทำไมฉันจะต้องรอด้วยนี่มันบริษัทผัวฉันในเมื่อผัวฉันทำงานไม่ได้อะฉันก็ต้องขึ้นมาเป็นท่านประธานแทนดิมันแปลกตรงไหน
ใครบอกว่าผมมาทำงานไม่ได้
ท่านประธาน
คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
ผมก็มาทำงานสิ ที่นี่มันบริษัทผม และห้องทำงานนี่มันก็เป็นของผม
แต่คุณพิการคุณจะทำงานได้ไงเดินก็เดินไม่ได้
ผมไม่ได้ใช้ขาทำงานนะ ผมใช้
นี่คุณ
คุณเลขา ช่วยไปตามคณะกรรมการ และก็หัวหน้าฝ่ายทุกคนมาประชุมพร้อมกัน ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ ว่าหลังจากนี้ ผมจะกลับมาเป็นท่านประธานที่นี่เหมือนเดิม
ได้ค่ะ ท่านประธาน
คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะ นอกจากคุณจะไม่มีสิทธิ์ในบริษัทนี้แล้วนะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวผมเช่นกัน ผมจะฟ้องหย่าคุณ ข้อหานอกใจผม
เต้า เต้า โถ่เว้ยเว้ย เว้ย
ข้อความอะไรวะ
ฮัลโหล คุณได้รับข้อความที่ฉันส่งไปแล้วใช่ไหม
นี่มันอะไรกันอะ ไหนคุณบอกว่าถ้ามันพิการเนี่ยบริษัทจะตกเป็นของคุณไง
ใครมันจะไปรู้ล่ะ จู่ๆมันก็ฮึดขึ้นมาทำงานทั้งที่ตัวมันเองยังนั่งรถเข็นมาทำงานอยู่เลย แถมมันยังจะฟ้องหย่าฉันอีกนะ เรื่องที่ฉันนอกใจมันอะ
ทีนี้จะเอาไงต่อเนี่ยฮะ
ก็ไหนคุณบอกว่าตัดสายเบรกแล้วมันจะลาจากโลกนี้ไปไง ถ้าคุณไม่ทำพลาดอะมันก็ไม่รอดมาทวงทุกอย่างคืนแบบนี้หรอก
ผมจะไปรู้เหรอ ตอนแรกอะเห็นมันพิการเดินไม่ได้ผมคิดว่ามันคงสิ้นหวังไปแล้วอะแต่เนี่ยอะไรอะมันเอาแรงฮึดสู้ของมันมาจากไหนวะน่ะ
โอ๊ยเจ็บใจจริงๆเลยงั้นแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวมีคนไม่ได้ยิน
เออ
เต่านี่คุณแอบตามฉันมาเหรอ
ผมไม่จำเป็นต้องแอบตามคุณหรอก เพราะที่นี่คือบริษัทของผม
แล้วไงอ่ะถึงคุณรู้แล้วคุณก็ทำอะไรฉันไม่ได้คุณมีหลักฐานเหรอว่าฉันเป็นคนทำอ่ะ
มีสิหลักฐาน ก็คำสารภาพตอนที่คุณคุยโทรศัพท์เมื่อกี้ไง ผมได้ยินเต็มสองรูหู
<laughs> แล้วไงอ่ะก็แค่ได้ยินไหนหลักฐานอ่ะมีหลักฐานเหรอ ถ้าคุณไม่มีหลักฐานอ่ะคุณก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดี
แล้วใครบอกว่าไม่มีหลักฐานล่ะคะ
นี่ แกอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็นานพอที่จะอัดคลิปเสียงของคุณไว้ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ หลักฐานหนาแน่นขนาดเนี้ย ถ้าทางคุณจะดิ้นไม่หลุดเอานะคะ ท่านประธานคะ ให้ฉันโทรเรียกตำรวจเลยไหมคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณเลขา
ยินดีค่ะ คนเร็วๆแบบเนี้ยต้องจับไปอยู่ในคุกให้หมด
อย่านะอย่าโทรนะ ตาวฉันขอร้องแหละนะฉันขอโทษยกโทษให้ฉันเถอะนะตาว
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ดิฉันขอแจ้งความค่ะ ข้อหาพยายามฆ่า เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน
ยินดีด้วยนะครับบิว คนเรา ทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลการกระทำของตัวเองให้ได้นะครับ
ไม่เอาฉันไม่อยากโดนจับฉันไม่อยากโดนจับ ตาว